โอเคนะครับผม เราได้ทำการตัดต่อสายไฟแล้วลอง on สวิตช์ดูนะครับ โอเค มาดูกันครับเจ้ามิราจปัญหาอีกแล้วครับ <coughs> ปัญหาอะไรนั้นก็คือนะครับ ปัญหาของมันก็คือ เข็มวัดระดับน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นมาก็กระพริบแล้วไม่ขึ้นระดับให้เรานะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ระดับน้ำมันไม่ขึ้นเลย เอาละครับ รถเร่งได้ปกตินะครับ เห็นไหมเกจ์น้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ไม่ชัดเกจ์น้ำมันเห็นไหมไม่ขึ้น ปัญหาแบบนี้นะครับที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตก็คือหนูกัดสายไฟเดี๋ยวผมจะลอง เปิดหาสาเหตุดูว่าจริงหรือเปล่านะ โดยการเปิดเบาะหลังนะเอาครับ เปิดเบาะหลังนะครับ เปิดยังไงนะครับล้วงเข้าไปนะครับล้วงเข้าไป กระชาก ล้วงเข้าไปใต้เบาะกระชากขึ้น กระชากขึ้นมานะครับ เดี๋ยวดูสายไฟนะครับ ว่าขาดจริงหรือเปล่าสายไฟตอนนี้ก็เลี่ยมๆอยู่นะครับ ไม่รู้ปัญหาจะเกิดขึ้นอะไรอีกนะ เดี๋ยวเปิดปั๊มติ๊กดูก่อนครับ เปิดฐานสามเหลี่ยมนี่ครับ รถก็ยังใหม่ครับ 70,000 กิโลเอง <coughs> แต่ปัญหานี่ <coughs> คันอื่นไม่เป็นนะ เป็นคันเนี้ย แย่สมอง ABS ก็พัง ซ่อมทั้ง 40,000 50,000 ค่าของ 49,000 รวมทั้งเบ็ดเสร็จค่าช่างก็ 50,000 กว่า บ้าบอ นะไปซ่อม ดีนะไปซื้ออะไรเชียงกงมา หมดไป 3,000 กว่าบาทก็ยังโอเค ถ้าซ่อมศูนย์นะ 50,000 กว่าบาทนะครับ เซนเซอร์ ABS นะ สมอง ABS แล้วมาอันนี้ปั๊มติ๊ก สายน้ำมันไม่ขึ้นอีก เย็ดคกโอเค นะครับ ปัญหาเจอแล้วครับ หนูไอ้ส้นนะฮะ ขึ้นมาจากใต้ล่างนะครับ มากัดสายจริงๆด้วยนะครับนะ ถ้าเข็มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าหนูนะครับ เย็ดเข้แม่งกัดจริงๆด้วยนะมาจากไหนครับเนี่ยรอยหนูทั้งนั้นเลยครับเนี่ย โอ้ยแม่ย้อยโอ้ขึ้นมาจากใต้หลังนะครับ ใต้หลังนะครับ นี่ ขึ้นมาจากใต้โน้นนะครับ เดี๋ยวไปดู ขึ้นจากใต้ ถังน้ำมันนะครับโอ้หนูกัดสายไฟนี่เองครับไอ้เย็ดเข้นะ ได้งานแต่เช้าเลยนะครับนะสำหรับมิราจแอททาร์หรืออะไรก็ช่างนะครับ เจ้ามิตซูบิชินะครับ ถ้าเข็มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับสันนิษฐานได้เลยครับว่าสายขาดนะครับเดี๋ยวผมจะทำการต่อนะครับ เย็ดเป็ดนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมการดีไซน์ของรถมิราจนะครับ ทำไมไม่ใส่ฉนวนกัน หรือว่าพันสายไฟให้มันแน่นๆนะจุดนี้ครับเปลือยสายไฟไว้โล่งโจ้งเลยครับเก็บไว้ให้หนูแทะแหละครับ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับ กลัวหนูแทะก็ใส่เป็นสายถักไว้ก็ได้ครับผมนะจริง ไม่ต้องมาเก็บไว้เปลือยๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยทุกคนครับวิธีแก้ก็คือหาสายอะไรที่เป็นฉนวนมากันไว้นะครับ ไม่ให้หนูแทะเข้าไปนะครับหรือไม่ก็พันสายไฟเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมนึกออกแล้วครับที่เขาเปลือยไว้เป็นเส้นๆเส้นๆในจุดนี้ครับเผื่อหนูเข้ามามันก็จะได้เลือกกัดสายใดสายหนึ่งนะครับถ้าเราพันเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับหนูมันก็จะกัดทีเดียวทั้งยวงเลยประมาณนี้หรือเปล่าครับเหตุผลหลักที่เขาดีไซน์มาแบบนี้นะครับนะ ก็น่าคิดนะ โอเคนะครับผม เราได้ทำการตัดต่อสายไฟแล้วลองออนสวิตช์ดูนะครับ โอเค ระดับน้ำมันขึ้นปกติแล้วครับผมนะใครเจอปัญหานี้นะครับสันนิษฐานได้เลยครับน้องหนูนะครับเล่นสายไฟเขาให้แล้วนะครับเปิดเบาะแล้วก็เช็ค ในเบ้าได้เลยนะครับเบ้าปั๊มติ๊กนะครับสายไฟพวกนั้นนะครับผมนะแต่ถ้า โชคดีนะครับไอ้นี่มันกัดแค่สายกราวนะครับ ถ้ามันกัดทั้งยวงนี่รถคุณตัดไม่ติดเลยนะ ถ้าหาไม่เจอเย็ดเป็ดได้เข้าศูนย์เช็คอีกหลายบาทนะแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ถ้าระดับน้ำมันไม่ขึ้นสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ ก็เปิดชุดนี้ดูก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวผมตัดต่อสายไฟยังไงก็เสร็จแล้วครับขอบคุณที่รับชมครับชลิมิกเซอร์นะครับสวัสดีครับ